สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคน ลุงป้าเอาอานาเบ้าหน้าสาว สุขูสุคน ผู้ติดตาม ดาวจนสตากับลาวประตูชัย มื้อเช้านี่ก็ ลาวประตูชัยกับเขาสามลูดอยู่ดอกพี่น้องได้สามลาวเขาสามลาว ดาวจนกับเขา จอคือกัน ดาวจนนี่บ่ค่อยหลุดปานใดเลยพี่น้องโดนๆจะมีแต่หนึ่ง มื้อวานนี่ก็วันที่สิบหกมื้อเช้านี่ว่ามื้อวานนี่มื้อเช้านี่ลงตะโบมื้อวานนี่บ่เช้าอันชุดนี่มันเป็นยามมื้อเช้าเนาะ มื้อเช้านี่ ก็ ดาวจนสตาร์กับเขารูดเจ็ดเลยตัวกลมเลยพี่น้อง เป็นเจ็ดแปด ลาวประตูชัยกับเขา ตัววงกลมเลยเขาสามรูดเด่นสามล่องสี่เขาสามพี่น้อง ได้สามแปดได้แปดสาม สันติภาพ สันติภาพกะ เด่นสองล่องหนึ่ง เข้าสองพี่น้องในเกตสอง ประชาชน หลุดพี่น้องประชาชนหลุด มาเอกตา วิ่ง เด่นสี่ล่องหา เขาสี่คือเก่าเขาสี่พี่น้องได้สี่หก จากสี่หาเป็นสี่หกเนาะ เม็ดเดียวแต้มเดียวพี่น้องเอ้ยเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็เบิ่ง ต่อบอกต่อต่อกันไปเด้อเอาต่อหวดต่อหวดพี่น้อง เอาต่อหวดเลย ดาวจนสตาวันที่ สิบเจ็ด กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ โบหลายใหญ่ห้าง เก้าศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สามเก้า วิ่ง สามเก้าวิ่ง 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 กลมสามเก้า ล่องเจ็ดเก้าล่องเก้าศูนย์ กูวิ่งเด่นเก้าล่องสาม เล่าสันติภาพ สันติภาพ สีภาพจับคู่ สันติภาพจับคู่ เกตสาม เกตสาม สามแปด สี่สาม วิ่ง สามแปด วิ่งสามแปด กลมสามแปด ร่องเจ็ดสามร่อง สี่สาม สันติภาพเนาะ โอ้ยเริ่มเอาประตูใส่ใส่ประตูใส่ก่อนสันติภาพพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว จังว่ากันนะพี่น้องบ่เป็นหยังดอก เบิ่งเอามันหลงแล้ว เด่น แปดร่องสาม ประตูใส่ที่เป็นตัวร่องมานี่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ จดลงผิดลงผิดมือนี่ ธรรมดาเป็นประตูใส่ก่อน ลาวประตูชัย ผิดไปแล้วรอบหนึ่งเบิ่งเอาพี่น้อง ลาวประ ประตู ชัย จับคู่ สันติภาพประตูชัยอันนี้เนาะประตูชัย อันนี้ประตูชัย จับคู่ นั่นบ่ล่ะพี่น้องเอาไว้ใส่ล่ะประตูชัยอยู่ใส่ล่ะประชาชนลาว สันติภาพประตูชัยนี่แหละเนาะประตู จับคู่ ประตูจับคู่ สามสอง สามสองสามห้า สองสี่ หลงเด้อพี่น้องเด้อเอา สันติภาพใส่ก่อนประตู สองสี่ วิ่ง วิ่ง สามห้า วิ่งสามห้า กลมสามห้า ล่องสามสองล่องสองสี่ คู่วิ่งเด่นสามล่องห้า ประชาชนลาว ประชาชน ลาว จับคู่ ศูนย์แปด เก้าศูนย์ แปดหก แปดหก วิ่ง เก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ ล่องเก้า วิ่งเก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ ล่องศูนย์แปดล่องแปดหก คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเก้า ไฟจังได้มาดับพี่น้องเอ้ย อืมมาแล้วเอ้า เอาละเนาะพี่น้องเหลืออยู่รอบเดียวกับแสงเทียนเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยหลายๆไฟดับพี่น้องเอ้ย เอากับแสงเทียนก็เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคักๆเด้อ <laughs> เอ้ยเนาะคือเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากับแสงเทียนนี่แหละเนาะเอาแสงเทียนให้มันหุงจักหน่อย นับเทียนเข้ามาใกล้ๆนับเทียนเข้ามาใกล้ๆเอากับแสงเทียน แสงธรรมชาติแหละพี่น้อง เดี๋ยวอยู่รอบเดียวนึง เป็น ลาวประตูใจแล้วลาวเอกตา เดี๋ยวรอบเดียวพี่น้องเอ้ย ลาว เอก จะได้มันดับว่าตอนนี้ไฟก็ได้ เอกตา เอาแสงเทียนเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ลาวเอกตา ตัวรอตัว ลาวเอกตาตัวนี้ขากันเอกตา งงไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยไฟดับ เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอา เห็นอยู่เห็นอยู่ นี่ ลาวเอกตา จับคู่ขังขังเด้อใส่แสงเทียนล่ะ จับคู่ สี่ห้า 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 ห้าแปด ห้าแปดห้าหก ห้าหก วิ่ง มืดก็ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องได้อยากให้พี่น้องเห็น อาจจะไฟบ่มาง่ายเลยสิบ่ได้เบิ่ง เบิ่งเอาบอกแบบแบมอยู่ เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง ห้าแปด จำเป็นแล้วพี่น้องเอ้ยมันมารอบพอดีเลย ห้าแปดวิ่งห้าแปด กลมห้าแปด ร่องหาสี่ ร่องหกร่องหาหก คู่วิ่งเล่นหาร่องแปด สิได้สรุปแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไปโดนบ่ได้ ไฟบ่มาเห็นห่วงอยู่แล้วพี่น้องเนาะ ขออภัยหลายๆหยุดบ่ได้พี่น้อง คันหยุดนี่คือ ถ้าเทียบไฟมามื้ออื่นเช้าก็เลยสิบ่ได้ เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วล่ะสัตว์อยู่สัตว์อยู่ กล้องก็ดีอยู่ดอกก็ได้กล้องก็ได้ พี่น้องบ้านนี้ ได้สรุปแล้ว เล่า ดาวโจรสตาร์พี่น้อง วันที่สิบเจ็ด กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคูมา เบิ่งออกคักเด้อพี่น้องเด้อ ยับเข้ามาอีกกัน อันนี้ จับคู่เก้าศูนย์เจ็ดเก้า สามเก้าวิ่งสามเก้ากลมสามเก้า ล่อง เก้าศูนย์เจ็ดเก้า บังเงาบังเงาพี่น้อง คู่วิ่งเด่นเก้าล่องสาม เล่าสันติภาพ เจ็ดสามแปดสามเอ้ยเจ็ดสาม เจ็ดสาม สามแปดสี่สามวิ่งแปดสามกลมแปดสาม ล่องเจ็ดสามสี่สาม คู่วิ่งเด่นแปดล่องสามเล่าประตูชัย สามสอง สามห้า สองสี่ วิ่งสามห้ากลมสองสามห้าล่อง สองสามสองสองสี่คู่วิ่งเด่นสามล่องห้า ประชาชนเล่าศูนย์แปด เก้าศูนย์ แปดหกวิ่งเก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ล่องศูนย์แปดล่องแปดหกคู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเก้า ลาวเอ็กต้า สี่ห้าห้าแปดห้าหก วิ่งห้าแปดกลมห้าแปดล่อง สี่ห้าล่องห้าหก คู่วิ่งเด่นหา เด่นหาล่อง ล่องคู่วิ่งเด่นหาล่องแปด เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ อย่าลืมแชร์ บอกจะต่อกันไปเลยพี่น้องโอ้คักขนาดเลยบาดนี้ซ้ำหมอลำไฟดับเนาะพี่น้องเนาะ หมอลำใหญ่ไฟดับเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องผู้ใดเบิ่งผู้ใดติดตามก่อนลำรวยลำรวยกันสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อให้เงินน้องท่องไหล ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพอกันไหมพี่น้องเมื่อได้ไฟแกงๆพุ่นละก็ไฟแกงรอบซ้ำนี่ก็เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเห็นอยู่ ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่สุขสบายพอกันไหมเลยพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี